ไม่ใช่ผมเลย เฮ้
เอาละเอ๊ะอ๋อนี่อ๋ออยู่อ๋อได้แบบนี้
ครับ
อ๋อ
สู้ๆผมว่า
เอ็งขยัน
สู้ๆฝากด้วยครับผม
ฝากอะไร
โอ้ย
เอาตัวเองให้รอดเลยฝากอะไร แล้วน้ำเป็นไงได้เล่นอยู่ทีมเดียวกันปะ
เปล่าค่ะ
อยากอยู่ทีมเดียวกันปะอยากเล่นเป็นพระเอกนางเอกไหม อยากปะ
ไอ้นี่
บอสบอกว่าสวยไม่พอ
เอาไป เก็บไว้ เก็บไว้
อยากได้ถ้าเกิดเป็นพระเอกนางเอกเนี่ยสองคู่เป็นพระเอกนางเอกมีฉาก love scene มีอะไรอย่างเงี้ย นะ
เละไปหมดแล้ว
อย่าเขินอย่าเขิน
เออการนักแสดงมันต้องได้เออบอสเขายังบอกอย่าเขินนี่เห็นปะ
เขินทำไมอ่ะ
โอ้ แล้วแต่
ไป
เหมือนกันเลยชอบตัวเอง
ไป ไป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 
บ้างสิทำนาทำนา ข้าวทุกเมื่อ
โจรสี่ร้อยสามสิบ
แล้ว